สวัสดีครับบอลฮับช่วงข่าวมาแล้วครับจะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ข่าวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก่อนหน้านี้มีการประชุมร่วมกับตัวแทนสโมสรถึงการแข่งขันในช่วงโปรแกรม Boxing Day และทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าจะแข่งขันกันตามปกติแม้จะมีการระบาดของโควิดในประเทศก็ตามแต่ล่าสุดครับได้มีการยืนยันออกมาแล้วว่าโปรแกรม Boxing Day จะมีการเลื่อนการแข่งขันออกไป2คู่นั่นก็คือคู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับลีดยูไนเต็ดในวันที่ 26 ธันวาคม หลังจากที่ทีมยุงทองครับพบกลุ่มนักเตะและสตาฟติดเชื้อเพิ่มอีก 5 เคส ส่วนอีก1คู่ที่ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปเป็นเกมระหว่างวูฟแฮมตันจะเปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดในวันที่ 26 ธันวาคมเช่นกันครับหลังจากที่ทีมเยือนพบกลุ่มนักเตะติดเชื้อหลายรายนั่นทำให้ทั้งสองทีมต้องทำเรื่องขอเลื่อนการแข่งขันออกไปตามมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้ครับมีการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปแล้วกว่า 12 นัด ข่าวต่อมาครับยังเป็นข่าวที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในประเทศอังกฤษหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาครับมีการประกบคู่ฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศล่าสุดครับเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันว่าอยากให้รอบรองชนะเลิศนั้นแข่งขันกันเพียงนัดเดียวเนื่องจากแต่ละทีมมีโปรแกรมลงเล่นกันถี่ยิบและยังมีเรื่องการระบาดของโควิดอีกด้วยโดยเจอร์เก้นคล็อปครับได้เผยว่ามันคงจะดีกว่าหากการแข่งขันเหลือเพียงนัดเดียวแต่หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตนเองก็พร้อมที่จะยอมรับ ขณะที่อันโตนิโอคอนเต้ครับกุนซือชาวอิตาเลียนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าหากเลือกได้ตนก็อยากจะลงเล่นเพียงนัดเดียวส่วนเหตุผลนั้นก็มาจากสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอล AFF ซูซูกิครับรอบรองชนะเลิศเกมแรกโดยทีมชาติไทยครับเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้2-0 ได้ประตูจากชนาธิป สรงกระสินธ์ในนาทีที่ 14 และ 23 ส่งผลให้ทีมชาติไทยกุมความได้เปรียบก่อนที่จะเจอกันในนัดที่ 2 โดยหลังจบเกมครับมาโน่ โพลกิ้งกุนซือของทีมชาติไทยได้ออกมายอมรับว่าพอใจกับผลการแข่งขันแม้จะแอบเสียดายที่พลาดลูกจุดโทษในช่วงท้ายเกมก็ตามแต่ก็ขอชื่นชมแข้งไทยทุกคนที่สู้กับทีมชาติเวียดนามที่เป็นทีมที่เล่นบอลหนักได้ดีแต่งานยังไม่จบครับจากนี้ไปต้องฟื้นฟูร่างกายของนักเตะให้พร้อมสำหรับนัดต่อไป โดยโปรแกรมนัดที่ 2 ครับระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามจะแข่งขันกันในวันที่ 26 ธันวาคมเวลา 19:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บอลฮับอัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวันหลากหลายสาระน่ารู้ต้องบอลฮับที่นี่ที่เดียว